ขนมบาเดาะ ส่วนผสม 1. แป้งข้าวเหนียว1/2 กิโลกรัม 2. แป้งข้าวเจ้า 1 ขีด 3. แป้งข้าวเหนียวดำ 1 ขีด 4. มะพร้าวอ่อน1/2 กิโลกรัม 5. น้ำตาลทราย1/2 กิโลกรัม 6. เกลือ 1 ช้อนชา 7. น้ำเปล่า 8. น้ำมันปาล์มใช้สำหรับทอด 9. ใบเตยปั่น วิธีการทำ 1. นำแป้งข้าวเหนียวบวกแป้งข้าวเจ้า บวกแป้งข้าวเหนียวดำ บวกมะพร้าว บวกเกลือ 2. นวดแป้งให้เหนียว 3. ปั้นแป้งให้เป็นก้อน คล้ายโดนัทหรือเป็นรูปร่างตามที่ชอบ 4. นำไปทอดในน้ำมัน 5. นำน้ำตาล